สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เข้าสู่หัวข้อสุดท้ายของบทที่ 6 กันแล้ว นี่จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้เลย ก็คือค่ากลางของข้อมูล เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง ในการหาค่ากลางของข้อมูลเนี่ย วันนี้เราจะนำเสนอ 3 ชนิดที่นิยมใช้ ชนิดที่ 1 คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต 2 คือมัธยฐาน และ 3 คือฐานนิยม เราไปดูค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันก่อนเลย ค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือภาษาอังกฤษคือ arithmetic mean อาจจะเรียกสั้นๆว่าค่าเฉลี่ยหรือว่า mean ซึ่งค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ย คือผลบวกของข้อมูลทั้งหมดในชุดนั้น แล้วหารด้วยจำนวนของข้อมูลทั้งหมด หรือเขียนเป็นสูตรได้ว่า x bar เท่ากับ sigma xi โดยที่ i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n หารด้วย n หรือเขียนย่อๆเลยคือ sigma x ส่วน n ตัวนี้เรียกว่า x bar x bar จะแทนค่าเฉลี่ย ส่วน sigma sigma คือสัญลักษณ์แทนการบวก หรืออาจเรียกว่า sigma เมื่อ sigma มันไปรวมกับ x เนี่ย มันก็หมายถึงว่าผลบวกของ x ทั้งหมด อ้าว มันมี x ตัวไหนบ้างล่ะ สมมติว่าโจทย์ให้มา 1 2 3 4 ตัวนี้ก็จะเป็น x 1 x 2 x 3 แล้วก็ x 4 sigma x มันก็คือผลบวกของทุกตัวบวกกัน หารด้วย n n คืออะไร n คือจำนวนทั้งหมดของข้อมูล มีกี่ตัว 1 2 3 4 ก็ส่วนด้วย 4 การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะประมาณนี้ บางคนอาจจะยังมองภาพไม่เห็น เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน อายุของเด็กกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ จงพิจารณาและตอบคำถาม มีกี่คนเนี่ย ข้อที่ 1เขาถามว่าอะไร เด็กกลุ่มนี้มีทั้งหมดกี่คน ถามเหมือนครูที่ถามเลย นับสิ ผู้หญิง 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 คนก็เขียน 7 ข้อ 2 เด็กกลุ่มนี้มีอายุรวมกันทั้งหมดกี่ปี เราก็ทำการอะไรเลย ทำการบวกเลย มีเท่าไหร่บ้าง เริ่มจากผู้หญิง 12 บวก 13 บวก 7 บวก 10 บวก 5 บวก 9 และบวก 7 ปี ครบ 7 คนไหมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 โอเค ครบแล้ว บวกได้เท่าไหร่เนี่ย บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย 12บวก13ได้25 25บวก5เป็น30 30บวก10เป็น40 40บวก9เป็น49 49บวก7 56 56บวกอีก7เป็น63เพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้มีอายุรวมกัน63ปี ข้อที่3ถามว่าอายุเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้ อายุเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตสูตรว่าอย่างไรเอ่ย x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n ซิกมา x เราหามาได้แล้วก็คือผลบวกของอายุเด็กทั้งกลุ่ม ได้เท่ากับ63ถูกไหม แล้วหารด้วย n n คือจำนวนเด็กทั้งหมดมีกี่คน มี7คน เราก็จะได้ว่า7อะไรได้63เอ่ย7 9 63เพราะฉะนั้นอายุเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้ก็คือ9ปี คำว่าอายุเฉลี่ยนั่นก็คือส่วนใหญ่เด็กมีอายุเท่าไหร่ ถ้าเขาบอกว่า9ปีมันก็แปลว่าส่วนมากจะอายุใกล้ๆ9ปีมากที่สุด โอเคนะ ถัดไปไปดูการหาค่ากลางของข้อมูลชนิดที่2คือ มัธยฐาน มัธยฐานหน้าตาเป็นยังไงไปดูกัน มัธยฐานภาษาอังกฤษคือ median มัธยฐานของข้อมูลชุดหนึ่งคือค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด เมื่อเรียงข้อมูลนั้นจากน้อยไปมาก หรือว่าจากมากไปน้อยก็ได้แล้วแต่ ในการหาค่ามัธยฐานเนี่ยอาจจะพิจารณาไป2กรณีก็คือ กรณีที่1ถ้าข้อมูลมีจำนวนเป็นจำนวนคี่ เมื่อเรียงข้อมูลแล้วมัธยฐานก็คือค่าที่อยู่กึ่งกลางนั่นเอง ลองมาดูข้อมูลที่เขาให้มา มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 7 เป็นจำนวนคี่ ดังนั้นมันก็จะมีค่ากลาง1ค่าอยู่ตรงกลาง ลองดูซิค่าใดอยู่ตรงกลาง นี่ไง 25 อยู่ตรงกลางเพราะอะไร เพราะว่าฝั่งซ้ายเขามีกี่ตัว 3 ตัว ฝั่งขวาเขาก็มี 3 ตัว 25 เป็นตัวแบ่งครึ่งระหว่างข้อมูลชุดนี้ถูกไหม ดังนั้นมัธยฐานก็คือ 25 เป็นตัวแบ่งฝั่งระหว่างฝั่งซ้าย 3 ฝั่งขวา 3 ดังนั้นมัธยฐานก็คือ 25 ข้อ 2 ถ้าข้อมูลมีจำนวนเป็นจำนวนคู่ เมื่อเรียงข้อมูลแล้วมัธยฐานคือค่าเฉลี่ยของคู่ที่อยู่กึ่งกลาง เมื่อมันเป็นจำนวนคู่ตัวที่อยู่กึ่งหนึ่ง เราก็ไปดูซิข้อมูล 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นค่าที่อยู่ตรงกลางมันจะไม่ใช่1ตัว มันจะเป็น2ตัวแทน มันแบ่งกันตรงไหนล่ะเนี่ย 1 2 3 4 5 5 คือค่าที่อยู่ตรงกลาง 6 ก็คือค่าที่อยู่ตรงกลาง 7 8 9 10 ตอนนี้ถูกแบ่งเป็น 4 กับ 4 ทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวา แบ่งเท่ากันแล้ว นี่ค่าตรงกลางของเราก็คือ 19 กับ 24 เราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ 19 แล้วก็ 24 กัน ความรู้เมื่อกี้เลยก็คือเอาทุกตัวมาบวกกัน เขียนสูตรก่อน x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n มันก็คือทุกตัวมาบวกกัน เราต้องการค่าเฉลี่ยของคู่ตรงกลาง เราต้องการค่าเฉลี่ยของคู่ตรงกลาง เราก็เอา 19 มาบวก 24 แล้วส่วนด้วยจำนวนตัว n คือจำนวนตัวของข้อมูลว่ามีกี่ตัว มี2ตัวเราก็ส่วน 2 19 บวก 24 เท่ากับ 43 ส่วน 2 ครึ่งของ 43 คือ 21.5 นั่นเอง เพราะฉะนั้นมัธยฐานของข้อ 2 เนี่ยก็จะเท่ากับ 21.5 อันนี้ก็คือค่ากลางจริงๆที่อยู่ระหว่าง 19 กับ 24 มันก็คือ 21.5 ต่อไปไปดูขั้นตอนการหาค่ามัธยฐานกัน ขั้นที่1เนี่ยที่สำคัญเลยการหาค่าตรงกลาง เราก็จะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือว่าจากมากไปน้อยก่อนถูกไหม ไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าค่าไหนอยู่ตรงกลาง คำว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เรียงจำนวนแล้วเจอเลขอยู่ตรงกลางก็เอามาตอบนะ เราจะต้องเรียงข้อมูลก่อนจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน เมื่อเรียงเสร็จแล้วข้อที่2ถ้าข้อมูลมี n จำนวน ค่ามัธยฐานจะอยู่ตำแหน่งที่ n บวก1ส่วน2ข้อ2มีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อถ้าโจทย์กำหนดข้อมูลมาสัก50ตัว ถ้ามันกำหนดข้อมูลมาเยอะๆ หรือว่าเราไม่อยากหาแล้วว่าตรงไหนคือตรงกลาง เราจะใช้สูตรนี้แทนในการหาตำแหน่งของมัธยฐาน ถ้ามันมี50ตัวเนี่ย เราจะมานั่งนับไหมว่าตัวไหนคือตัวที่25และตัวที่26 ไม่เนาะ เราก็ใช้สูตรนี้แทนเลย n บวก1ส่วน2 n เนี่ยมันเป็นจำนวนข้อมูลทั้งหมด บวกด้วย1และทั้งหมดหารด้วย2ก็จะได้ตำแหน่งของมัธยฐานมา ไม่ใช่ได้ค่ามัธยฐานมานะ ได้ตำแหน่งมา และถ้าเราได้ตำแหน่งมาเป็นจุดทศนิยมยกตัวอย่างเช่น 21.5 ถ้าเราได้มาเป็น 21.5 นั่นก็แปลว่าอะไร มันก็แปลว่าค่าเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 21 และตำแหน่งที่ 22 เราก็ต้องไปดูว่าตำแหน่งที่ 21 กับตำแหน่งที่ 22 เนี่ยเป็นเลขอะไร แล้วเราก็มาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของตำแหน่งที่ 21 กับ 22 อีกทีหนึ่ง ก็จะได้ค่ามัธยฐานมานั่นเอง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันสักหนึ่งตัวอย่าง หามัธยฐานอายุของแมว 6 ตัวนี้ ซึ่งมีอายุหน่วยเป็นเดือนต่างกัน ตามนี้เลย มีอายุกี่เดือนบ้างอะ มี 10 เดือน 13 เดือน 25 เดือน 9 เดือน 12 เดือน และ 15 เดือน เราไปหามัธยฐานของอายุเจ้าพวกนี้กันดีกว่า อันดับแรก จะเอาค่าตรงกลางมาเลยดีไหมเนี่ย จะเอาคู่นี้มาเลยดีไหม ไม่ได้ เรายังไม่ได้เรียงข้อมูลเลย เราจะรู้ได้ไงว่าค่าไหนอยู่ตรงกลาง เราก็จะต้องเรียงข้อมูลก่อนเลยอันดับแรก ไหนตัวไหน ตัวไหนอายุน้อยสุด นี่ก็เริ่มจาก 9 ต่อด้วยเท่าไหร่ ต่อด้วย 10 ต่อด้วย 12 ต่อด้วย 13 เท่าไหร่ต่อ 15 สุดท้ายพี่ใหญ่ของเรา 25 ครบ 6 ตัวไหมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 โอเค ครบ 6 ตัวแล้ว ไปหาค่าที่อยู่ตรงกลางกัน ในเมื่อมันมี 6 ตัว มันเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางเนี่ยมันก็จะอยู่ระหว่าง 2 ค่านี้ถูกไหม ตอนนี้แบ่งเป็น 2 แบ่งเป็น 2 ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาแล้ว เราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยของคู่ตรงกลางกัน ก็จะได้ค่ามัธยฐานเท่ากับ 12 บวก 13 หารด้วย 2 เท่ากับ 12 บวก 13 ได้ 25 หารด้วย 2 ดังนั้นครึ่งของ 25 ก็จะเท่ากับ 12.5 เดือน หรือกี่ปี 12 เดือนคือกี่ปี 12 เดือนคือ 1 ปี แล้วจุดห้าล่ะ จุดห้าคือเท่าไหร่ 0.5 เดือน ถ้าบอกว่า 1 เดือน เท่ากับ 30 วัน แล้ว 0.5 เดือนอ่ะ ก็เท่ากับ 15 วัน ถูกไหมดังนั้นเจ้าพวกนี้มีอายุเฉลี่ยคือ 1 ปี 15 วัน จบแล้ว เราไปดูค่ากลางชนิดถัดไปกันดีกว่า ค่ากลางชนิดสุดท้ายที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือฐานนิยม ฐานนิยม ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าโหมด ฐานนิยมของข้อมูลชุดหนึ่ง คือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดในข้อมูลชุดนั้น พูดง่ายๆก็คือข้อมูลที่มันมีตัวซ้ำมากที่สุด ของข้อมูลชุดนั้นน่ะนั่นแหละคือฐานนิยม ข้อสังเกตก็คือฐานนิยมก็คือข้อมูลที่ซ้ำมากที่สุดพูดไปแล้วเมื่อกี้ จะมีไม่เกิน1ค่าต่อข้อมูล1ชุดเท่านั้น เช่น 2 2อันนี้มีความถี่2 3 3 3มีความถี่3 4 4มีความถี่2 5 5 5 5มีความถี่4ตัวไหนมีความถี่หรือมีตัวซ้ำมากที่สุด เลขอะไร เลข5เพราะฉะนั้นข้อนี้ฐานนิยมตอบเลย5ข้อ2หากข้อมูลบางชุดมีฐานนิยมมากกว่า1ค่า เขาจะสรุปว่าไม่พิจารณาฐานนิยม ยกตัวอย่างเช่น2 2มีความถี่2 3 3มีความถี่2 4 4มีความถี่2 5 5มีความถี่2และ8ก็คือ2 3 4 5ซ้ำกัน2ตัวหมดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาจะสรุปว่า ไม่พิจารณาฐานนิยม ข้อ3ที่ต้องสังเกตคือถ้าข้อมูลทุกตัวมีความถี่เท่ากันหมดเลย จะสรุปว่าไม่มีฐานนิยม มีความถี่เท่ากันหมดคืออะไร8 9 10 11 12 13 14นั่นคือทุกตัวมีความถี่1หมดเลย หรือมันไม่มีตัวที่ซ้ำเลย นั่นแหละ ข้อนี้ก็เลยสรุปว่า ไม่มีฐาน นิยม แค่นี้เองจะมีอยู่3กรณี1มีฐานนิยมแต่ต้องมีไม่เกิน1ค่า2ถ้ามีเกิน1ค่าจะสรุปว่าไม่พิจารณาฐานนิยม เราจะไม่เขียนว่าไม่มีฐานนิยมนะ ส่วนข้อที่3ถ้าทุกตัวมีความถี่เท่ากันที่1หรือมันไม่มีตัวซ้ำเลย นั่นก็แปลว่าข้อนี้ไม่มีฐานนิยมนั่นเอง ไปดูตัวอย่างกัน จงหาฐานนิยมของข้อมูลต่อไปนี้20 20 30 90 90 85 26 20 33 20 40 20ไปหาฐานนิยมกัน ดูตาเปล่ารู้หรือยังว่าข้อมูลตัวไหน มีความถี่หรือซ้ำมากที่สุด ดู20ครูมองเห็นว่า20 20มี1ตัว2ตัว หมดยัง3ตัว4ตัว5ตัวมีใครให้มากกว่านี้ไหม ไม่มี เพราะฉะนั้น ข้อนี้ ตอบเลย ฐาน นิยม เท่ากับ20ซึ่งฐานนิยมเนี่ยครูขอใช้ตัวย่อเป็น โหมด แล้วกันเนาะ โหมดเท่ากับ20และในมัธยฐานเนี่ยใครจะใช้ตัวย่อเป็นเม็ดก็ได้ MED เม็ดมัธยฐาน ย่อมาจาก median เผื่อใครไม่อยากเขียนภาษาไทยอาจให้ดู advance ไปดูข้อที่2โหมดของเรา หาซิมีไหม มี51 63 90 50 10 70 80 100อ้าวไม่มีตัวซ้ำเลยนี่หว่า ดังนั้นข้อนี้มีโหมดไหม ไม่มี ก็ตอบไปเลยว่า ไม่มี ฐานนิยม ต่อไปข้อที่3เยอะนะ ข้อมูลเยอะนะ45 30 50 63 28 12 45 28 30 91 63 30 52 52 45 50ไปดูตัวซ้ำกันดีกว่า อ่ะคร่าวๆเจอ45 45มี45อีกไหมอ่ะมี45อีก อะไรต่อ เหมือนเจอ50 50ใช้สัญลักษณ์นี้แทน อ่ะ50มี2ตัว อะไรอีก30อ่ะเปลี่ยนสัญลักษณ์หน่อยเดี๋ยวเหมือนกัน ชึบชึบ มีอะไรอีกไหม อ่ะหมดแล้ว ตอนนี้มันมีข้อมูลที่มีตัวซ้ำเท่ากันอยู่ ตัด50ออกไปเลย มีแค่2ตัว มี45มี3ตัว แล้วก็มี30มี3ตัว ถ้ามันมีฐานนิยมเกิน1ค่าเนี่ย ข้อนี้จะสรุปว่าอะไร จะสรุปว่าไม่มีฐานนิยมหรือเปล่า ไม่ใช่ จะสรุปว่าไม่พิจารณา ฐานนิยม อารมณ์เหมือนน้อยใจ มีเกิน1ค่าใช่ไหม ไม่พิจารณาซะหรอก จะได้จบๆไป โอเค ต่อมา รวบเลย 3 ค่ากลาง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน และฐานนิยม จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน และฐานนิยมของข้อมูลดังต่อไปนี้ 15 16 20 22 20 70 80 207 1 15 16 20 22 20 70 80 207 10 10ไปหาอันแรกก่อนเลย 1 หาค่าเฉลี่ยหรือ x bar x bar ของเราสูตรคือ sigma x ส่วน n sigma x คือจำนวนทั้งหมด sigma x คือข้อมูลทั้งหมดบวกกัน เราก็เริ่มบวกเลย 80บวก20เป็น100 15บวก16เป็น31 31บวก22เป็น53นี่มีลงท้ายด้วย7 53บวก207เป็น260ต่อไปเหลือเลขกลมๆแล้วทีนี้บวกเลย260บวก100บวก20บวก70บวก20หารด้วย เราก็ไปดูว่ามีจำนวนตัวทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 ตัวเราก็หารด้วย 10 เรามาบวกเลขตรงนี้ต่อ 260 บวก 20 บวก 20 ได้ 300 300 บวก 100 เป็น 400 400 บวก 70 เป็น 470 ส่วน 10 ดังนั้นจะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar เท่ากับ 47 ต่อไป ข้อที่ 2 หามัธยฐาน มัธยฐานคือค่าตรงกลาง ตอนนี้ค่าของเราเรียงหรือยัง ยังไม่ได้เรียง เราก็ต้องเรียงก่อน เริ่มจากเท่าไหร่ 10 10 เริ่มจาก 10 10 อะไรต่อ 15 16 15 16 20 20 22 20 20 22 70 80 70 80 แล้วสุดท้ายคือ 207 เมื่อเรานำมาเรียงค่าแล้ว เราจะพบเลยว่า ค่าที่ต่ำที่สุดคือ 10 และค่าที่สูงที่สุดคือ 207 มันห่างกันพอสมควรเลย เห็นไหม จาก 10 ไป 15 ไป 20 ตรงนี้ยังเป็นกลุ่มๆก้อนๆอยู่เลย แล้วไป 70 ไป 80 แล้วไป 200 เลย ค่าค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเลย อันนี้เราให้วิเคราะห์ข้อมูลเฉยๆ ดังนั้นตอบก่อนมัธยฐาน มัธยฐานหรือเม็ดของเราเท่ากับ ค่าไหนอยู่ตรงกลางเนี่ย ตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 ใช่ไหม 1 2 3 4 5 ตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 เป็นเลข 20 เพราะฉะนั้นเม็ดของเราก็เท่ากับ 20 เลย เพราะว่า 20 บวก 20 หาร 2 ก็ได้ 20 อยู่ดี ต่อไปข้อที่ 3 หาโหมด โหมดของเราไปดูซิมีตัวซ้ำไหม มี 10 ซ้ำ 2 ตัว แสดงว่ามีความถี่ 2 20 ซ้ำ 2 ตัว มีความถี่ 2 หมดแล้วตัวซ้ำ ข้อนี้มีฐานนิยม 2 ตัว ข้อนี้มีความถี่ซ้ำสูงสุด 2 ตัว นั่นแสดงว่า ข้อนี้ไม่พิจารณาฐานนิยม ครูขอให้นักเรียนโฟกัสข้อมูลนิดหนึ่ง เนื่องจากข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่มีค่าต่ำสุด และค่าสูงสุด และค่าสูงสุดห่างกันพอสมควร ดังนั้นเนี่ย ดูกรณีที่ 1 เลย การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต คือเอาทุกตัวมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนตัว เราจะได้ค่ามาเป็น 47 ไอ้ 47 เนี่ย มันจะพูดถึงว่าส่วนใหญ่แล้วข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่อยู่ตรงเลขใดมากที่สุด หรือว่าอยู่ใกล้เลขใดมากที่สุด ถูกไหม ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยได้ 47 มา ดังนั้น มันจะยังไม่เหมาะสมเท่าที่ควรที่เราจะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตในการหาค่าที่มันมีความแตกต่างกันขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูอันที่2 ถ้าเราใช้เม็ด มัธยฐาน มัธยฐานเรารู้ว่า เท่ากับ 20 คือค่าตรงกลางตรงนี้ เมื่อเราหามัธยฐานเนี่ย มัธยฐานเนี่ยมันบอกเราว่า ส่วนใหญ่ข้อมูลน่ะ มันจะมีค่าอยู่ประมาณ 20 เห็นไหม ตั้งแต่ตัวที่ 1 ไปถึงตัวที่ 7 เนี่ย มันมีค่าตั้งแต่ 10 ถึง 22 เอง แล้วพอมันไปจากเนี้ย มันไป 70 แล้วไป 200 เลย ถูกไหม ดังนั้นค่าส่วนใหญ่เนี่ย มันจะอยู่กองกันที่ประมาณ 20 ข้อ 2 เนี่ยคือมองแล้วเหมาะสมที่จะใช้มัธยฐานในการหาข้อมูลนี้ ส่วนไปดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 มันดันเจอฐานนิยม 2 ตัว เมื่อมันมีฐานนิยม 2 ตัว มันก็จะเกิดความลังเลว่าส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็น 10 หรือมันจะเป็น 20 ดีนะ เมื่อมีฐานนิยม 2 ตัวเนี่ย มันก็ไม่พิจารณาฐานนิยมอีก ถูกไหม ดังนั้นฐานนิยมก็จะไม่เหมาะกับข้อมูลหน้าตาแบบนี้ หรือมีความแตกต่างแบบนี้เช่นเดียวกัน ไป เดี๋ยวเราไปสรุปกันหน่อย ที่เราเรียนมา 3 ค่ากลาง คือ 1 ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 2 มัธยฐาน 3 ฐานนิยม เราควรเลือกใช้อย่างไรดี การเลือกใช้ค่ากลางของข้อมูลเนี่ย เราไปดูค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อน เมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วใช่ไหมว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยมันไม่เหมาะกับข้อมูลที่มีค่าที่แตกต่างกันมากๆ ดังนั้นมันจึงเหมาะกับข้อมูลที่มีความใกล้เคียงกัน มันจะได้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้อย่างแม่นยำ ส่วนมัธยฐานเนี่ยจากตัวอย่างที่แล้วเช่นเดียวกัน มันจะเหมาะสำหรับข้อมูลที่มีความแตกต่างกันมากๆ มันจะทำให้รู้ว่าข้อมูลส่วนใหญ่ไปเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงไหน ส่วน 3 ฐานนิยม ฐานนิยมเนี่ยจะเหมาะสำหรับข้อมูลที่มีความถี่มากไปเลย 1 ค่า หรืออาจจะใช้กับข้อมูลเชิงคุณภาพ อันนี้เห็นชัดมากว่าฐานนิยมเหมาะกับการใช้ข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงคุณภาพยกตัวอย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างเช่น สี ชนิดของเกม อาชีพ สมมุติให้เป็นหัวข้อของตัวละครใน ROV สมมุติว่าเราไปถามเพื่อนสัก10คน 4คนตอบว่าฟลอเรนติโน ส่วน6คนตอบว่าคิวเลน ดังนั้นเนี่ยสรุปได้เลยว่า คนส่วนใหญ่ในกลุ่มเรานะที่เราไปถาม ชอบคิวเลนมากที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนชอบคิวเลนเนี่ยมีตั้ง6คน ส่วนคนชอบฟลอเรนติโนเนี่ยมีแค่4คน ดังนั้นเราก็สรุปได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ในกลุ่มของเราเนี่ยชอบคิวเลน เห็นไหมว่าฐานนิยมมันจะเหมาะไปทางข้อมูลเชิงคุณภาพมากกว่า ดังนั้นในการเลือกใช้ค่ากลางของข้อมูล เราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง เราจะได้ข้อมูลที่เหมาะสมมา ขอพูดอีกอย่างหนึ่งคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย มันจะเป็นค่ากลางที่นิยมใช้มากที่สุด เพราะว่ามันจะได้ค่าเฉลี่ยตรงกลางมาในข้อมูลที่มีความใกล้เคียงกัน ส่วนมัธยฐานและฐานนิยมเนี่ย เราจะได้เพียงค่าคร่าวๆมาเท่านั้น เพื่อให้เราทราบข้อมูลเฉยๆว่ามันประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้ โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ